เรื่องเสียงเพลงจากบ้านชั้นสอง เรื่องนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงของคุณบอย คุณบอยเล่าว่าครั้งหนึ่งป้าของเพื่อนชวนคุณบอยและพวกไปเที่ยวที่บ้าน คุณบอยบอกและพวกจึงตกลงไปกัน บ้านของป้าแกเป็นบ้านเดี่ยวอยู่ในโครงการบ้านจัดสรรแบบที่ทุกคนคงเคยเห็นกันจนชินตา ตัวบ้านแต่ละหลังจะถูกกั้นด้วยรั้วปูนความสูงประมาณครึ่งตัวคน ถัดเข้ามาภายในบ้าน ก็จะเป็นสนามหญ้าหน้าบ้าน และตัวบ้านอยู่ตรงกลางของพื้นที่ดิน อย่างไรก็ตาม การมาเยี่ยมคุณป้าครั้งนี้ คุณบอยและเพื่อนๆไม่ได้วางแผนที่จะค้างคืนอยู่แล้ว ยิ่งเมื่อได้ยินเรื่องเล่าจากคุณป้าว่า เมื่อ3 วันก่อน ข้างบ้านติดกันมีคนตาย พอคุณบอยได้ยินก็แทบอยากจะกลับทันที แต่คุณป้าก็คะยั้นคะยอว่า ไหนๆก็มาแล้วก็ค้างคืนกันซะที่นี่แหละ อยู่เป็นเพื่อนป้าหน่อย คุณป้ายังเล่าอีก ได้ยินว่าสามีของผู้ตายไม่กลับบ้านกลับช่องมาหลายวัน จนภรรยามาทราบภายหลังว่าสามีมีเมียน้อย ทั้งๆที่เพิ่งแต่งงานกันมาได้ไม่นาน เลยเป็นเหตุให้เธอเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก ป้าแกซึ่งเป็นเพื่อนบ้านก็มักเข้าไปปลอบโยนดูแลเธอเสมอ แต่สุดท้ายก็ไม่อาจเหนี่ยวรั้งจิตใจที่แตกสลายของเธอไว้ได้ เธอตัดสินใจจะจบชีวิตตัวเองด้วยการใช้ผ้าผูกคอตายกับพัดลมเพดานภายในบ้าน คุณป้ายังจำวันที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิมาพาร่างเธอออกจากบ้านได้ดี ศพของเธอถูกห่อไว้ในห่อผ้าอย่างมิดชิด เห็นแล้วก็อดใจหายไม่ได้ คืนนั้นคุณบอยและเพื่อนอีก3 คนนอนกันในห้องเก็บของชั้นหนึ่งของบ้านป้า ถึงจะบอกว่าเป็นห้องเก็บของแต่ก็ไม่ได้รกอะไร มันกว้างขวางมาก พอจะให้ทั้ง3 คนนอนได้ กระทั่งกลางดึกไม่แน่ใจว่ากี่ทุ่ม คุณบอยที่ยังไม่หลับก็สังเกตเห็นว่าบ้านหลังที่อยู่ติดกันหลังที่มีผู้หญิงผูกคอตาย ซึ่งมันมืดทึบมาตั้งแต่หัวค่ำ แต่ตอนนี้มีไฟสลัวเล็ดลอดออกมาจากหน้าต่างชั้นสองของบ้าน คุณบอยรู้อยู่แล้วว่าบ้านหลังนั้นไม่น่าจะมีคนอยู่ แต่ด้วยความสงสัยเกิดอยากรู้อยากเห็นขึ้นมา ก็เลยแอบดูจากหน้าต่างในห้องเก็บของ คุณบอยสังเกตเห็นว่ามีเงาอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวขยุกขยิกอยู่ แต่ด้วยมุมเงยที่ไม่ชัด เลยขึ้นบันไดบ้านไปชั้นสอง แล้วมองจากหน้าต่างชั้นบน คราวนี้คุณบอยมั่นใจว่ามีใครบางคนอยู่ในบ้านหลังนั้น เงาใครที่ว่านั่นกำลังเอามือยกขึ้นไปบนหัว ราวกับกำลังขยำศีรษะด้วยความหงุดหงิด หรือโมโหอะไรสักอย่าง ตอนนั้นเรื่องผีไม่ได้อยู่ในความคิดของคุณบอย นึกไปว่าอาจจะเป็นสามีของเธอที่รู้ข่าว ก็เลยกลับมาจัดการอะไรอะไรที่บ้านหลังนี้ ระหว่างที่สังเกตการอยู่ ไฟในบ้านหลังนั้นก็ดับลงอีกครั้ง เงาของใครคนนั้นหายไป มันเงียบสงัดราวกับบ้านร้าง พอไฟดับลง คุณบอยเลยละความสนใจจากหน้าต่างชั้นสอง แล้วมองลงไปที่ประตูรั้วเลื่อนหน้า มีบางสิ่งที่ทำให้คุณบอยรู้สึกผิดสังเกต สิ่งนั้นคือแม่กุญแจที่ล่ามโซ่ล็อกประตูรั้วไว้อย่างแน่นหนา จนอดคิดไม่ได้ว่ามีใครอยู่ในบ้านหลังนั้นจริงๆหรอ คุณบอยได้แต่เก็บงำความสงสัยแล้วกลับลงไปนอนต่อที่ห้อง ระหว่างที่นอนอยู่ก็รู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ด้านนอกของบ้าน เสียงเหยียบย่ำลงบนสนามหญ้าที่อยู่ระหว่างกำแพงบ้านกับผนังห้องเก็บของ บวกกับแสงภายนอกที่ส่องเข้ามาในห้อง ถูกบดบังด้วยบางสิ่งที่อยู่ด้านนอกไปแวบหนึ่ง นั่นหมายความว่ามีใครบางคนเดิน ผ่านหน้าต่างห้องเก็บของไป เงาที่พาดเข้ามาอยู่บนขอบหน้าต่าง ผ่านไปทางด้านหลังบ้าน แล้วผ่านกลับไปทางหน้าบ้าน คุณบอยลุกขึ้นมาแอบดูอยู่ชิดขอบหน้าต่างอย่างใจจดจ่อ ภาพที่เห็นคือ มีคนอยู่ในเขตบริเวณบ้านของป้าจริงๆ เขาหรือเธอก็ไม่ทราบได้ เพราะถูกคลุมโปงด้วยผ้าผืนยาวสีขาวหม่น ตอนนั้นคุณบอยตกใจมาก เข้าใจว่าเป็นขโมยขึ้นบ้านแน่ๆ บางทีอาจเป็นรายเดียวกับที่ขึ้นบ้านหลังข้างๆ เลยพยายามจะปลุกเพื่อน แต่ก็ไม่มีใครตื่น จู่ๆก็มีเสียงเพลงลอยแว่วมาตามลม มันเป็นเพลงที่คุณบอยก็ไม่รู้จักมาก่อน แต่ค่ำคืนนั้น มันทำให้คุณบอยจำได้ไม่มีวันลืม โอ้ห้วยแก้วเป็นพยาน สาบานว่าใจจะรักจริงไม่เปลี่ยนแปลง มันเป็นเพลงที่ขับร้องด้วยเสียงผู้ชาย ฟังจากทำนองและดนตรี เป็นเพลงเก่าคล้ายเพลงลูกกรุง ตามด้วยท่อนที่เป็นเสียงผู้หญิงในลักษณะเพลงคู่ ใจยังเกรงจะทิ้งลวงล่อ เพียงพระนอนแนบแลล้วงหน่าย ทั้งๆที่เป็นเพลงรักเนื้อหาหวานซึ้ง